เห็นญาติธรรมพ่อพระแม่พระนั่งกันเรียบร้อยอย่างนี้ก็ดีใจ ในพระไตรปิฎก ก็เคยอ่านแล้วก็ไป ไปเห็นแล้วก็ไปไปพบ เมื่อครั้งพระเจ้าเสด็จจรไปจะเข้ากรุงสาวัตถีหรือยังไงไปพักอยู่ในลัมมณียสถาน ญาติธรรมพาไปก็หวังพากันแสวงบุญ พากันไปคนไปก่อนคนมาที่หลังก็ไปแย่งที่กันส่งเสียงเสียงกันเจียวจ้าวอยู่ในป่าเป็นลัมมณียสถานที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ พระองค์ก็เลย เรียกพระอานนท์เลยอานนท์ว่าท่านครับว่าท่านมานี่สิว่าท่าน อะไรกับผมว่าท่าน ฟังเสียงคฤหัสถ์ญาติโยมเขาทะเลาะกันเขาทะเลาะกันเรื่องอะไร ว่าท่านนะ ไม่ใช่ทะเลาะกัน เขามาทำบุญเขาต้องการบุญต้องการกุศลเขาจะมาสร้างบุญใส่บาตรหยาดน้ำแก่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระเจ้าข้าอ้าว แล้วทำไมจึงมีเสียงเจียวจ้าวกันอย่างนั้นล่ะเหมือนกับทะเลาะกัน มันไม่ใช่เอาบุญนะ ที่นี่เป็นที่สงบเป็นลัมมณียสถานสิ่งที่ให้เกิดบุญอยู่ที่ความสงบนะไม่ใช่อยู่ที่ความเจียวจ้าวกันอย่างนั้น เหมือนกับทะเลาะกัน รีบไปบอกเขาด้วย แต่ว่า ในตำนาน ใน ตำราพระไตรปิฎกบอกเอาไว้อย่างนั้นหรอกแต่มาเห็นญาติธรรมที่มาในทีโอทีห้องเราเนี่ยแม่เงียบสงบดีว่ะดีใจมาก อันนี้เป็นบุญเป็นกุศลจริงๆ เพราะใครๆก็ต้องการบุญใครๆก็ต้องการกุศล แต่ก็ยังไม่เห็นว่า บุญมันอยู่ที่ไหน ก็บุญอยู่ที่ข้าวฉันให้พระเนาะก็พระก็กินก็กินอิ่มท้องพระเนี่ยมันได้บุญโยมเพื่อได้ท้องแห้งหรือเปล่าโยมเนี่ย แล้วบุญมันอยู่ที่ไหน ว่าได้บุญได้ยังไง ก็มีแต่ในตำรา ก็พากันอ่านตำรา ก็เชื่อก็เชื่อในตำรา เอ๊ะพ่อพระแม่พระเชื่อกันลมๆแล้งๆหรือเปล่า บุญอยู่ในหนังสือจริงๆเหรอ ขอถามหน่อยนะ แล้วก็ตอบในใจก็ได้ว่า ถ้าหากไปเปิดตำราอ่าน บรรลุนี่เอ๊ะเคยได้ยินที่ไหน ในตำราไหนเขาบอก พระพุทธเจ้าก็ไม่ได้เปิดตำราตรัสรู้นะ จริงหรือเปล่า หรือว่าพระพุทธเจ้ามาพิจารณาว่า มาพิจารณากายไม่ใช่เหรอ ก็มารู้ตรงนี้ไม่ใช่เหรอว่าเป็นบุญเป็นกุศล เอ๊ะเราจะแก้เกิดแก่เจ็บตายแก้ที่ไหนหนอ ไม่เห็นพระพุทธเจ้าไปกลางตำราออกบวชตรัสรู้นะ ในตำราไหนเขาก็ไม่ได้บอกเอาไว้เลย หรือว่าพ่อพระแม่พระเห็นที่ไหนอยู่ในหนังสือสือเล่มไหนบอกหน่อย จะได้ไปค้นวะ พระพุทธเจ้า พิจารณาในตัวตนสกลกายไม่ใช่เหรอ ที่พากันบัญญัตินั่นพระอรหันต์ ในครั้งพุทธกาลพากันบัญญัติเอาไว้เรียบเรียงคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเอาไว้ เป็นพระไตรปิฎก แปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์ใช่ไหม นั่นหรือบุญน่ะ บุญอยู่ ไม่ใช่ไม่มีบุญไม่ใช่ไม่ได้บุญได้ พระพุทธเจ้าบัญญัติมาจากไหนที่แปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์ ก็มาจากกองสมมติตรงนี้ที่ตัวเรา อยู่ที่ตัวเรานะ บุญน่ะ เขาว่าทานนามัยศีลมัยและภาวนามัยเรียกว่าบุญกิริยาวัตถุ สิ่งเป็นที่ตั้งแห่งการบำเพ็ญบุญเรียกว่าบุญกิริยาวัตถุมันมีอยู่สิบอย่าง แต่ย่นลงมาเหลือสามคือทานนามัย บุญจะสำเร็จด้วยการบริจาคทานศีลมัยบุญจะสำเร็จด้วยการรักษาศีล ภาวนามัย บุญจะสำเร็จด้วยการเจริญภาวนา แล้วรู้ได้ยังไงว่ามันมันสำเร็จอ่ะ ทานนามัยหรือว่าเอาข้าวมาให้พระกินก็ว่าสำเร็จแล้วเหรอ ศีลละไม เรายังไม่ได้รับศีลเลยถ้าหากรับศีลแล้วมันก็บุญอยู่ที่คำพูดนั่นเหรออยู่ที่ปากเราว่าเอาใช่ไหม ภาวนาไหม บุญจะสำเร็จการเจริญภาวนา คำว่าภาวนาแปลว่าการเจริญ คือมันเสื่อมหรือว่าไม่เสื่อมจิตใจของเราเสื่อมในศรัทธาความเชื่อหรือเปล่า ที่จริงถ้ามันจะเป็นบุญจริงๆจะสำเร็จสมบูรณ์แบบนั้นมันต้องพร้อมด้วยองค์สาม พอพูดว่าองค์สามก็จะสงสัยกันอีกละ มันองค์สามอะไรก็ทานศีลภาวนามันก็องค์สามแล้วไม่ใช่เหรอใช่ไม่ผิด อย่างนั้นขอถามหน่อยทำไมมรรคหนทางเดินจึงมีองค์แปด ถ้าไม่มีองค์แปดมีแต่หนทางใครก็เดินได้ ไม่รู้จะไปเข้าป่าเข้าดงที่ไหน มีองค์แปดเป็นที่กำจัด บำบัดกิเลสหรือว่าเหมือนกันเรามีไม้กวาดกวาดหนทางให้มันเตียนไป ทานนามัยศีลละไมและภาวนามัยที่พ่อพาแม่พาที่นำมานี่ถูกต้องแล้ว แต่ต้องพร้อมด้วยองค์สามนะ องค์สามคืออะไร ใครตอบได้ พูดให้ฟังหน่อย พ่อพระรู้ไหม
ของที่มาไถ่กับ จิตใจของผู้ที่มาไถ่แล้วก็ผู้รับครับผม
ที่ใจเราใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็มีส่วน ที่จะสำเร็จเป็นทานนามัยศีลละไมและภาวนามัย องค์ประกอบสามก็คือกายวาจาใจของเราน่ะนะ เข้าใจไหมองค์ประกอบอ่ะ ลองถามกายตัวเองดูสิ กาย มึงเป็นทานจริงไหมถามกายเราเองนะไม่ต้องไปถามคนอื่น ถามกายอีกครั้งสิกาย มึงบริสุทธิ์แล้วเป็นศีลแล้วใช่ไหมถามดูสิกายเราเป็นศีลไหม สะอาดบริสุทธิ์ไหม ถามกายอีกครั้งสิ กายมึงเจริญภาวนาอยู่มึงคงที่อยู่ไหมในการให้ทานรักษาศีลถามดูสิ พิจารณากายนั่นแหละคือถาม จึงพร้อมประกอบด้วย องค์ที่หนึ่ง องค์ที่สองคือวาจา วาจามึงเป็นทานจริงไหม หรือพูดโลเลลอแลว่าจะทำแต่ก็ไม่ทำเห็นไหม วาจาเอ๋ยมึงเป็นศีลไหมบริสุทธิ์ไหมคำพูดแต่ละคำเป็นสัตว์หรือไม่ วาจามึงเจริญภาวนาอยู่ไหมในคำพูดนั้นตรงหรือเปล่าจะหรือว่าจะแวะเวียนอยู่ไหมคำพูด นั่นเป็นองค์ที่สอง องค์ที่สามคือใจถามใจดูสิ ใจมึงเสียสละทานจริงไหม ถามดูสิ ถามใจเราเองไม่ต้องไปถามคนอื่น คนอื่นเขาทำมันก็ติดอยู่ในหัวใจของบุคคลอื่น ติดอยู่ในใจของบุคคลอื่นติดอยู่ที่กายที่วาจาของคนอื่นเราทำมันก็เป็นของเรา ที่มันติดเรารู้อยู่มันลบไม่ได้นั่นแหละคือบุญ เราทำจริง เราพิจารณาจริง กายของเราเสียสละจริงวาจาเราพูดเป็นความจริงใจของเราก็เจริญอยู่ไม่เคยขาดเลยว่าเราจะเสียสละทาน เราก็ใจของเรารักษาศีลบริสุทธิ์ ใจของเรานี่ดูแล้วว่า ทั้งทานทั้งศีลที่มีอยู่ในกายในวาจา มันพร้อมอยู่แล้วสมบูรณ์อยู่แล้วสะอาดและบริสุทธิ์จริงนั่นแหละคือตัวบุญ รับพรมา ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังชิปะเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนระโสยถามณิโชติละโสยถา วิวัจันโต สัพพโลโควินัสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีเดคายุโกภวะ อาภิวาดนาสิลิสะนิจจังวุตาปจายโน จาตาโลธรรมวัตันติอายุวันโนสุขัง อาลังภาวะตุสัพพมังคลังละขันตุสัพพเทวตา สัพพบุทธานุภาเวนะสัทธโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังละขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสันดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังละขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สัดาโสทิ ภาวันตุเต
สาธุ